เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับวันนี้ครับเราอยู่ช่อง NEGATIVE วันนี้ครับเรามาอยู่เกม Roblox Map bladeball ครับผม ทุกครับทุกคนเห็น skill ผมไหมครับ telekinesis ครับผมมันเป็น skill ที่หยุดบอลเราได้นะครับหยุดบอลเวลาบอลมาหาเรา มันสามารถหยุดบอลได้ แล้วก็จะไปหาคนอื่น แล้วก็มันจะเพิ่มความเร็วบอลนะครับเพื่อให้ศัตรูแบบตั้งตัวไม่ทันอะไรเงี้ยนะปกติผมไม่ค่อยใช้ skill นี้นะครับผมก็เลยอยากลองใช้ดูแบบจริงจังแหละนะอยากลองใช้แบบจริงจังเลยก็เลยมาคลิปไปดูนะว่าจะรอดหรือเปล่านะใช้ telekinesis เนี่ยจะรอดไหมผมทายนะ ไม่น่ารอดว่ะ ปั๊บเขาให้ ปึ๊บ ปึ๊บ มันเล็งกูอะ เอ้าไอสัตว์นะไม่เป็นไรครับตาแรกนะอย่าตัดสินกันที่ตาแรกนะอะไรของกูเนี่ยกูพูดอะไรของกูเนี่ยนะครับแล้วก็คลิปช่วงนี้ลงแบบโอ้โห ทุเรศทุลังมากนะ2คลิป2วันลง1คลิป2วันลง1คลิปอะไรเงี้ยก็แบบว่าถ้าพูดยังไงเนี่ยแบบมันไม่ค่อยมีเวลานะครับต่อให้มีเวลามันก็แบบ กูตัดไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยครับคลิปนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ากูจะตัดเร็วหรือเปล่านะอาจจะลงในวันพรุ่งนี้หรืออาจจะลงวัน สักวันหนึ่ง <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ อยากจะเขียนตารางใหม่เหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่มีเวลาเหมือนเดิมครับทำอะไรหลายอย่างคือกูไม่มีเวลาเลยนะผมคิดว่าผมอาจจะลงคลิปเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ1วัน1คลิป1วัน1คลิปไม่ใช่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะวันเว้นวันเออใช่ผมอาจจะลงคลิปแบบวันเว้นวันก็ได้นะทำทุกวันเหมือนเดิมแหละแต่ก็ลงแบบวันเว้นวันอะไรอย่างเงี้ย ปึ๊บพอย อุ้ยเอา มันกลับมาหาตัวเองได้เลยเหรอ เพิ่งรู้นะว่ามันสามารถจะกลับมาหาตัวเองได้ก็ประมาณนั้นแหละตารางผมอาจจะลงแบบคลิปแบบว่าเขาเรียกว่าแบบวันเว้นวันนะประมาณนั้นนะหรือว่าลงวันนี้1คลิปวันพรุ่งนี้ไม่ลงแล้วก็พอลงวันมันมะรืนนะมะรืนก็1คลิปใช่ป่าวะมะรืนป่าวะเขาเรียกมะวือเขามะวืนนะเขาเรียกมะรืนเลยเหรอวะเออประมาณนั้นนะลงวันละคลิปลงเขาเรียกว่านะ <laughs> กูลืมตลอดเลยเขาเรียกว่าอะไรลงแบบลงวันเว้นวันนะประมาณนั้นครับต่อไปนี้ก็จะลงแบบวันเว้นวันก็พอเนาะเออนะวันเว้นวันโอเคจำไว้นะครับวันเว้นวันพูดติดติดขัดนี่จากคลิป telekinesis กลายเป็นคลิปบอกตารางการลงคลิปซะแล้วเหี้ยอย่าถือสาแล้วไปลุยกันเลยกับ telekinesis ของเราได้ใช้หรือเปล่าไม่รู้เหี้ยใช้ได้2ครั้ง โอ้ยเอาว่ะคนนี้ skill pull อ้าว ชิบหายละ เอ้าไม่มาอีก ไอ้เหี้ยกูกด2รอบรอแม่งไม่มาจนผมว่าไม่ใช่ละ <laughs> ผมกลับไปใช้ skill pull ดีกว่า เอาแม่งกูเลย skill Reaper เนี่ยผมซื้อมาเหมือนซื้อมาประดับอะนะไม่ได้ใช้เลยงงเหมือนกันว่ากูจะซื้อมาทำไมในเมื่อกูไม่ได้ใช้นะครับเอาอย่างไงไหมเดี๋ยวคลิปหน้าผมทำคลิปใช้ Reaper คลิปนี้ใช้ telekinesis ก่อนส่วน pull ก็ไว้งั้นแหละนะกูใช้ปกติละอะไรกูจะพูดทำไมเนี่ยลุย ดูซิว่าจะได้อะไร เฮ้ยเฮ้ยเอา พวกคุณเอาพวกคุณเอ๋ยพวกคุณได้ไม่ใช่เลยนะแป๊บนึงดูดิไหนวะเนี่ยคริเซนโดคริเซนโด ไม่สวยนี่ของเรามันต้อง Thunder Blade นะครับ อุ้ย ว้าไอ้เหี้ยดาบนี้สวยว่ะใช่อะ Nebula Lighting อุ้ยดาบนี้สวยนะสีม่วงม่วงฟ้าฟ้าน่าเสียดายไม่มีตังค์อุ้ยกิจกรรมวันนี้เหลืออีก10วันนะครับ Winter Spin ใช่ไหมใช่ Winter Spin นับเหลือ10วันรีบมาสุ่มกันนะผมไม่สุ่มละคนหนึ่งเพราะกูไม่มีตังค์นะครับมาเลยบลูมาเลยเอา จะเล่นผมเหรอครับมันจะเล่นเราเว้ยผู้ชมเว้ย เฮ้ยแล้วเมื่อไรผมจะได้ใช้ skill ล่ะบอลมาหาผมนะครับขอแบบเร็วๆด้วย เฮ้ยไม่มามาละโอ้ยเพิ่งมา อ๋อไอสัตว์กดพลาด open free ว่ะ โอ้โหไอสัตว์สูงในพระธรรมเลยกูเฮ้ยนะ bladeball มันมีอัปเดตใหม่นะครับระบบ clan นะครับมีทั้งสร้าง clan แล้วก็ clan ของเรานะผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาสร้างเอาเนี่ย 15,000 กับ 400 Robux อุ้ย มีนี่ด้วยว่ะสีแดงสีเขียวสีม่วงใช่ไหมอุ้ย อุ้ยเท่นะเนี่ยเลเวล4นี่เท่ว่ะอุ้ยอันนี้ก็เท่สีแดง อยากสร้างแต่ไม่อยากสร้างอะขี้เกียจอันนี้คิว เล็บอุ้ยคิวเยอะสุดอยู่ที่80,000แล้วใช่ 88,873เฮ้ยเอาว่ะคนไทยอยู่อันดับ2ว่ะอันนี้คือ win rate board ชนะสูงสุดอยู่ที่ 18,000ใช่ไหม18,000แปดอ้าว อุ้ยอันนี้เล่นแบบทีมว่ะเอาว่ะเล่นแบบทีมนี่ผมเลยว่าบอกเลยว่าถนัดนะครับ เอ้า เมื่อกี้มาหากูไม่ใช่หรอโอ้ไอ้เหี้ยแค่นี้บอทก็แย่งกู เฮ้ยเรียบร้อยครับผม ได้ค่าหนึ่งตัวว่ะ <laughs> ได้หนึ่งตัวว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเราโดนลุมปะเนี่ย เฮ้ยเราโดนลุมนี่หว่าผู้ชมไอ้เหี้ย2 ต่อ 3ต้องกลัวปะครับ <laughs> กดไม่ทันจริงๆว่ะโทษครับผมบอกตรงนี้เลยผมกล้าพูดตรงนี้เลยว่า skill telekinesis ไม่เหมาะกับผมจริงๆไม่เหมาะกับผมเลยผมเหมาะกับพวก skill แบบโพแบบอะไรอย่างเงี้ยมากกว่านะ ถ้าเป็นอย่างงี้ผมยอมแพ้จริงๆยอมแพ้เลยเมื่อกี้ผมเพิ่งได้ kill เดียวด้วยนะหลังจากที่ใช้เหี้ยนี่มาเนี่ยในแค่นั้น kill เดียวฮะหลังจากนั้นก็ตายรัวๆเลย เอา เอ้า นี่แหละครับ เฮ้ย เพิ่งได้ตัวที่สองว่ะ ตัวที่สาม มาเล่นอีกสักตาก็พอแล้วกันเนาะขี้เกียจตัดด้วย <laughs> ขี้เกียจตัดเยอะนะครับ มาตาสุดท้ายละเหลือกี่คนวะเนี่ยเหลือกี่คนเนี่ย มาเล่นกันข้างในก็สามคนเนี่ยนะ เดี๋ยว <laughs> มัน stand up กันง่ายจังวะ อุ้ยเอา ไอสัตว์ทั้งห้อง <laughs> ทั้งห้องเหลือห้าคนไอ้เหี้ยเอ้าทำไมอ่ะมันไม่ค่อยมีคนเล่นหรอ อ่ะแถมสักตาแล้วกันมันจะจบง่ายเนาะไอ้เหี้ยมีแค่ห้าคนจบง่ายอยู่แล้วแหละ อุ้ยเกือบไปเกือบไป โอ้เอา โอ้ยมาลองหนพอดีอ่ะนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ